สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำบุญแบบเสริมดวงและวิธีการทำบุญตามวันเกิดทั้ง7วัน เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นคนนิสัยเด็ดขาดตรงไปตรงมาควรทำบุญไหว้พระวัดใกล้น้ำยกตัวอย่างเช่นวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อขอพรเกี่ยวกับงานและความสำเร็จ ทำการถวายน้ำปานะทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อเป็นการเสริมกำลังการเงินควรทำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง นะครับสำหรับวันต่อมาคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนอ่อนน้อมควรทำบุญไหว้พระองค์ใหญ่เช่นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการทำบุญด้วยการสร้างพระอุโบสถหรือสร้างโรงพยาบาล เพราะคนเกิดวันจันทร์ต้องเสริมความมั่นคงให้กับตัวเองเป็นสำคัญนะครับ คนเกิดวันอังคารเป็นคนง่ายๆสบายๆชอบทำอะไรรวดเร็ว ควรเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่หรือหลวงพ่อที่ตนเองเคารพและเชื่อฟัง นะครับเพื่อทำการฟังเทศน์และฟังธรรม การบอกบุญและพบปะผู้คน เป็นโอกาสในการเสริมดวงทางการเงินสำหรับคนเกิดวันอังคาร ต่อมาคนเกิดวันพุธเวลากลางวันกลางวันหมายถึงว่าตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็จนถึง ช่วงเย็นยังไม่มืดนั่นเองนะครับยังไม่พระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละครับเป็นนักเจรจาควรไหว้พระขอพรท้าวเวสสุวรรณ ควรทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟเครื่องมือแพทย์แก่โรงพยาบาลและเครื่องใช้ไฟฟ้าแก่วัดหรือโรงเรียนนะครับ และสำหรับคนเกิดวันพุธเวลากลางคืน เป็นนักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าควรกราบไหว้บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือองค์เทพที่เป็นสตรี ท่านจะประทานพรด้านความเมตตาและความสำเร็จในหน้าที่การงานให้แก่ตัวท่าน โดยเฉพาะวันเกิดควรทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์หรือเลี้ยงอาหารเด็กยากไร้ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่ ควรทำบุญกับวัดวาอาราม ขอพรอธิษฐานขอในเรื่องของความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า คนเกิดวันพฤหัสควรทำบุญกับมูลนิธิเพราะชอบความเรียบง่ายและไม่วุ่นวาย จึงเป็นการสร้างกุศลที่ตรงกับจริตของคนเกิดวันพฤหัส ต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์เป็นคนมีไหวพริบในการหาเงินที่เก่งมากควรสักการะพระธาตุสี่มุมเมืองทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้ เพราะจะมีโชคทางความสำเร็จอันมาจากการเดินทาง ทำบุญเกี่ยวกับการเดินทาง ควรทำบุญแก่ผู้พิการเช่นรถเข็นรถวีลแชร์สำหรับผู้พิการนะครับ เพราะจะทำให้การเงินราบรื่นไม่ติดขัดเพราะการเงินส่วนใหญ่มาจากการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ ต่อมาวันสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีนิสัยหนักแน่นอดทน ควรสักการะวัดที่ตกแต่งด้วยกระจกแก้วหรือทองคำเช่นวัดท่าซุงของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับและทำการขอพรพระแม่ลักษมี เพื่ออธิษฐานขอทรัพย์และโชคลาภ ทำการสร้างกุศลด้วยการบริจาคเสื้อผ้าจะช่วยให้เสริมดวงชะตาเป็นอย่างดี นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการทำบุญเพื่อเสริมดวงให้แก่ ตัวท่านนะครับทั้ง7วันนะครับท่านเกิดวันไหนหรือว่าใครที่เกิดวันไหนก็เลือกทำบุญตามคำแนะนำได้นะครับแต่ต้องขอบอกกันนะครับว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วการทำบุญก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเป็นการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และไม่ได้ทำให้ตัวผู้ทำบุญนั้นเดือดร้อนนะครับ เราก็จะได้อานิสงส์จากการทำบุญนั้นนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ